สวัสดียามเย็นนะผมวันนี้กลับมาจากดักเบ็ดนะครับ มาจัดเมนูนะผมเป็นทอดมันหัวปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลย
ส่วนผสมก็มีหัวปลีไข่ แล้วก็หมูสับ แล้วก็แป้งทอดมัน แล้วก็เครื่องปรุง ก็มีพริกแกง ซอสฝาเขียว น้ำปลา ซีอิ๊วขาว และน้ำมันหอย แล้วก็คนให้เข้ากัน
ก็อันนี้มันใส่ไข่น้อยเกินไปผมต้องใส่ไข่เพิ่มนะครับ เพราะว่ามันไม่ข้นเลย
เอากี่ฟอง
หัวปีมันเยอะนะ
ใส่แค่สามดูก่อน
ใส่เพิ่มไปสักสามก็ได้ใส่ละคนเด้อใส่ไข่เพิ่มอีกสามฟองนะผมมันความข้นมันยังน้อยนะ แล้วก็ปรุงเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดไปนะครับผม เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะ โอเคครับผม
เดียวกัน
ระหว่างที่เตรียมตัวทอดมันนะครับ แล้วก็มาตั้งกระทะนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะ ด้วยไฟกลางนะครับ
มะกรูดเอ้ยมะนาวลงไป
ตั้งให้เดือดเลยนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ไม่งั้นมันจะไหม้นะครับ ก็โอเคผมเดี๋ยวเรามาลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ ลองทำหนึ่งชิ้นก่อนทอดก่อนดูก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่ได้ชิมตอนที่มันยังไม่สุกนะ มันคาวไข่นะครับ ทอดดูก่อนนะว่าจะรสชาติเป็นยังไง ทอดให้เป็นสีเหลืองๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเราตักขึ้นมามันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเองนะครับ ถ้าเราทอดจนเป็นสีน้ำตาลตักขึ้นมามันจะไหม้นะครับ เราต้องกะสีดีๆนะ ทอดไปทอดไปเรื่อยๆ ทอดให้เป็นสีเหลืองๆ สีเหลืองพอนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเลยมันจะไหม้นะ เอาแค่สีเหลืองพอนะครับ
อืมอืมไฟอ่อนโพดไฟแรงก็เอาไปทำนี้
ใกล้จะสุกแล้วนะครับ โอเคสุกแล้วครับผม ตักขึ้นเลย
เดี๋ยวทดสอบก่อน
ชิมครับชิม
มา
ชิมชิมชิม
เป็นเชียร์ชวนชิมสิเอาซอสลืมหยิบมาให้
ชิมอะ
มันยังไม่โละมันยังไม่
ยังร้อนอยู่นะครับ ชิมร้อนๆนี่เลย
มันจืดนะเดี๋ยวไปจิ้มน้ำจิ้มอีก
จืดจริง
เมื่อกี้จะถ่ายไหมเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะ
แก้มเค็มๆเลย
จืดจริง
จืดจริงเนาะ <laughs> แค่น้ำปลาได้เพิ่มน้ำตาลนิดหน่อยนะจืดโอเคแล้วก็ทอดต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
เอาน้ำปลามาใส่นะ
ชิมนะครับชิมชิมดูชิมซอสอะเป็นซอสพริกนะครับ เป็นไง อร่อยนะครับ ก็โอเคผมทอดต่อทอดต่อ ก็โอเคผมตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าเราแบ่งมาใส่จานจานให้ดูก่อนนะครับผม ก็เป็นทอดมันหัวปลีแล้วก็ซอสพริกนะครับ กิน กินเลยกินเลย
โอ้
ให้ดาราเราชิมนะครับ
ให้ตายเถอะแต่ว่า ยกฟองด้วย
โอเคผมก็ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ